เมลาช่วยเราจีบมีเนะทีครับ อืม มีเนะชอบกิน มีเนะชอบกินอะไรนะ ส่วนใหญ่อะจำของที่ member ชอบกินไม่ได้ แต่มักจะจำของที่ member ไม่กินได้นึกออกปะรู้สึกว่าเราจำสิ่งที่ควรจะเลี่ยงกับเขามากกว่าสิ่งที่เขาชอบอะแปลกไหมคือดันดันจำได้ อุ้ยเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นว่าไฟไลฟ์สดแตกสงสัยทำหล่นบ่อย อยากกินม่อนดองซีอิ๊วอยากกิน อยากกินไก่ทอด อยากกิน <laughs> อ้วนมากเลยอะตอนเนี้ยคืออ้วนขึ้นเยอะมากๆ อยากกินทุกอย่างที่มีกระเทียม อยากกินไก่ทอดกระเทียม อยากหั่นกระเทียมแล้วก็ไปผัดเนยผัดน้ำมัน อยากกินกระเทียมในแซลมอนดอง อยากกิน อยากกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างที่ปิ้งกระเทียมเป็นเม็ด อยากกินชาบูที่น้ำจิ้มสุกี้ใส่กระเทียมสับ อยากกินกระเทียม <laughs> อยากกินกระเทียมมากๆ ไปตลาดแล้วเหมากระเทียมมานั่งเคี้ยว คือ คือตอนนี้กระเทียมเหมือนแบบว่ายาสามัญประจำบ้านของนี่เลยนะ คือแบบว่าตรงกระทะที่ทำอาหารน่ะ ก็จะมีแบบว่าเป็นแบบกระเทียมอ่ะ เป็นเป็นถ้วยอ่ะ ที่มีแค่กระเทียมอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เอาไว้แบบทำอะไรก็ใส่กระเทียม